สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ และชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันช่วงเช้าๆนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ วันนี้อากาศเย็นสบายนะครับ เดินเข้าสวนหย่อมเพื่อสุขภาพนะครับ หาเก็บผลไม้นะครับ นี่ครับเชอร์รี่หวานญี่ปุ่นนะครับกำลังสุกเยอะเลยนะครับ นี่ครับ รสชาติหวานนะครับ อมเปรี้ยวนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นผล สุกฉ่ำเลยก็จะไม่มีรสเปรี้ยวเลยนะครับ โน่นครับเยอะเลย นะครับ บริเวณนี้เป็นสวนหย่อมนะครับ สวนหย่อมหน้าบ้านสวนนะครับ ก็ปลูกไว้นะครับ เป็นพืชสมุนไพร นะครับ เป็น ผลไม้เพื่อสุขภาพกันนะครับ นี่ครับ ถ่ายให้ชมกัน ดูครับลูกแดงๆนะครับฉ่ำๆอย่างนี้ครับ ทำไมถึงเรียก สวนหย่อมสุขภาพนะครับ นี่ครับข้างบนก็เป็น ผลไม้ที่อุดมด้วย วิตามินต่างๆนะครับ ประโยชน์ต่อร่างกายก็คือเชอรี่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นฟ้าทลายโจรนะครับ นี่ครับมี ต้นกระท่อมนะครับ ใบกระท่อมนะครับ สมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับ นนครับเชอรี่ดกมากนะครับ นี่ครับจะเป็น แปลงฟ้าทลายโจรนะครับ ตอนนี้กำลัง แตก เมล็ดนะครับกำลังเมล็ดกำลังแก่นะครับกำลังขยายดีดออกนะครับ ข้างบนก็จะเป็นส้มโอ ส้มโอก็จะมี2ต้นนะครับ2สายพันธุ์ ปลูกมาได้3ปีแล้วนะครับ3ปีกว่าแล้วยังไม่ติดลูกนะครับ ปีนี้ผมว่าจะ ทดสอบนะครับ ปีหน้าที่ปีนี้ไม่ทันแล้วนะครับ ปีหน้าก็จะ บังคับให้เขาออกลูกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ตอนนี้ลูกก็กำลังออกดอกใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ข้างล่างของต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ก็จะเป็น ฟ้าทลายโจร นะครับ เป็น ว่านหางจระเข้นะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าสวนหย่อมเพื่อสุขภาพนะครับ ก็เอาไว้นั่ง พักผ่อนนะครับช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ ก็จะมีต้นลิ้นจี่นะครับเอาไว้ทำร่มนะครับ แล้วก็ได้ทานผลด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นว่าน ลิดสีดวงนะครับ ตัวนี้ใช้ต้มนะครับหรือว่าใช้กินหัวสดนะครับ ก็จะเป็นว่านลิดสีดวงนะครับปลูก ทำเป็น บริเวณ โคกไว้เล็กๆนะครับเอาไว้ประดับก็ได้นะครับนี่ใบเขาก็จะ สวยงามด้วยนะครับแต่จริงๆเป็นสมุนไพรนะครับเป็นว่านนะครับข้างล่างก็จะเป็นหัวคล้ายๆขมิ้นนะครับ แล้วก็ทานหัวเนี่ยนะครับ ทุกวันนะครับก่อนอาหารนะครับเพื่อรักษา โรคลินสีดวงนะครับจะทำให้หัวของลินสีดวงเนี่ยนะครับเส้นเลือดที่ขอดเนี่ยนะครับฝ่อได้นะครับตัวนี้เป็นสมุนไพร อีกตัวหนึ่งนะครับ ข้างๆสวนหย่อมนะครับก็จะมีบวบนะครับบวบหอมยาวนะครับ นี่ครับปลูกไว้ นะครับ ลูกก็ใหญ่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับข้างล่าง ก็จะเป็นกะเพรานะครับต้นกะเพรา ใบกะเพรานะครับส่วน แปลงตรงนี้นะครับก็จะทำเป็น ปลูกผักบุ้งผักคะน้านะครับ นี่ครับอันนี้เป็น สวนหย่อมนะครับ เล็กๆนะครับ นี่ครับหน้าบ้านแต่ก็ ปลูกให้ครบทุกอย่างนะครับ ผมพาเดินชมนะครับ นะครับฝั่งที่เห็นเป็น ป่าตรงนั้นนะครับก็จะเป็นใบชะพูนะครับ ตอนนี้เยอะมากนะครับต้องถอนทิ้งนะครับ ครับ นี่ครับ ดูเชอรี่นะครับนี่ สีสดมากครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับอากาศเย็นๆก็จะมี น้ำหมอกนิดนึงนะครับ ดูครับลูกใหญ่นะครับรับประทานสดๆจากต้นอร่อยมากเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตะไคร้นะครับเห็นไหมครับตะไคร้ยาวไปโน่นเลยนะครับ มีทั้งตะไคร้บ้านนะครับแล้วก็ตะไคร้หอมไล่ยุงนะครับ ก็จะปลูกสลับกัน นะครับมีดอกพุดนะครับ ครับ <coughs> ถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆอากาศเย็นๆสบายๆนะครับ อันนี้เป็นต้นส้มโอนะครับอายุ3ปีกว่านะครับ สูงใหญ่นะครับแต่ว่า เขายังไม่ติดผลนะครับ หรือว่าอายุเขายังไม่ถึงก็ ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวปีนี้ จะลองบังคับดูนะครับ ว่าเขาจะติดผลไหมติดดอกไหมนะครับ ฝั่งนี้นะครับที่เห็นจะเป็น เขาเรียกว่าต้น กล้วย ดอกกล้วยป่านะครับ นี่อาจจะมานี้ ฝั่งโน้นก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับแต่ว่า ไม่ได้เปิดนะครับ เพราะว่าต้นฟ้าทลายโจรเยอะนิดนึงนะครับปล่อยให้เขาขึ้นก่อน แล้วก็จะรื้อฟ้าทลายโจรออกนะครับ นี่ครับก็จะมีบ่อน้ำนะครับ เราก็จะปล่อยกบธรรมชาติไว้นะครับกบเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ใบชะพู เยอะเลยนะครับ ก็จะมีต้นอะโวคาโดนะครับ ต้นมันเบอรี่นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่นะครับ ตอนนี้น้ำก็ลดลงนะครับฝนไม่ตกก็ น้ำลดลงน่าจะเหลืออยู่ประมาณ เมตรกว่าๆแค่นี้เองนะครับ ก็จะมีปลานะครับมี กบ นะครับ กบก็จะปล่อย ธรรมชาตินะครับ เขาก็จะหากินอยู่บริเวณคลองนี่นะครับไม่ไปไหนนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นป่าข่านะครับเป็น นี่ครับ อันนี้จะเป็นต้น หมากนะครับ ต้นหมากเคี้ยวนี่แหละครับรอเขาโตก่อนนะครับ นี่ครับให้ดูกบนะฮะกบ ธรรมชาติตัวใหญ่มากเลยนะครับ คือปล่อยแบบธรรมชาตินะครับ เขาจะโตไวนะครับ นะครับโดดลงน้ำนะครับ นะครับ2ตัว3ตัว เนี่ยจะหากินอยู่บริเวณนี้นะครับไม่ไปไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งอาหารนะครับ เอาไว้กินยาม ไม่มีนะครับก็คือลดต้นทุนการซื้อนะครับ เอาไว้เป็นตลาดสดสำหรับ ชาวสวนชาวเกษตรกรนะครับ อยากกินก็หากินนะครับง่ายๆ นะครับไม่ต้องไปหาไกลนะครับปลอดสารพิษด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นต้นมะเม่าหลวงนะครับตอนนี้ก็สุกดำแล้วนะครับ ก็ หวานนะครับรสชาติหวานเลยนะครับ ผลสุกดำนะครับ ไม่มี เปรี้ยวเลยนะครับถือว่า อร่อยนะครับเอาไปทำน้ำก็จะอร่อยนะครับ นี่ครับ กำลังทยอยสุกเยอะเลยนะครับตัดไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับ นี่แหละครับชีวิตของชาว เกษตรนะครับ ก็ปลูกไว้ อยากกินก็เดินหากินนะครับไม่ต้องซื้อนะครับ เราอยากกินอะไรก็ปลูกเข้าไปนะครับ อีกหน่อยก็มันเบอรี่ก็จะออกดอกออกผลนะครับ ช่วงนี้กำลังจะผลัดใบถ้าเกิดผลัดใบเมื่อไหร่ก็จะแทง ดอกแทงผลทันทีนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรนะครับมาถ่าย ภาพบรรยากาศ ผลไม้ยามเช้านะครับ สวนหย่อมสมุนไพรสวนหย่อมเพื่อสุขภาพนะครับ ให้ท่านผู้ชมรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ